มังกรเหล็กเปิ้ลนครครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สโชคมีชัยครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
หลายคนครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันใช่ไหมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่ 15
เราสูงเท่าไหร่
160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
50ได้ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เมื่อเขา
แล้ววันนี้เราเจอกับด่วน99
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
คือไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
นิดนึงครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ตอนมาเตะขาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ผมก็ดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปตามสไตล์เราเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาด้วย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
พิชิตสิงห์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ 100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์วันนี้เราก็ต่อย100 ปอนด์เหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาต่อให้เราเหรอ
ใช่ครับ
แล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มร้อยครับเกินร้อยครับ
100% เนาะ สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะกันได้เลย
ครับ
แล้วเปิดหัวคู่แรกด้วยช่องทู
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
80 กว่าไฟครับ
80 กว่าไฟต์เราคนจังหวัด
นครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
เพราะว่าที่เล็กใต้วนะครับมันก็เล็กเป็นนครครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม